Hang out, let's go.
ตามรอยปูผจญไพรไปเที่ยวป่าแก่งกระจาน โปรดกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ผืนป่าแก่งกระจาน ป่ามรดกโลกต้นแม่น้ำเพชรบุรีและแม่น้ำปราณบุรีที่มีสภาพป่าอันสมบูรณ์ มีภูเขาที่สลับซับซ้อน มีทิวทัศน์สวยงาม มีพันไม้นานาชนิด และเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าต่างๆ ผืนป่าแก่งกระจานอยู่ในการดูแลของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทยอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คุณปูผจญไพรเริ่มมาท่องเที่ยวเดินป่าที่ป่าแก่งกระจานเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในช่วงที่เพิ่งสร้างทางไปถึงกิโลเมตรที่ สามสิบหก เสร็จใหม่ๆ จุดหมายหลักคือเดินเท้าเข้าไปตั้งแคมป์กันที่ต้นแม่น้ำเพชร ซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนักจากน้ำตกทอทิพย์ หากมีเวลาหลายวันก็ตั้งแคมป์ชมทะเลหมอกกันที่กิโลเมตร สามสิบหก ก่อนจะเดินเท้าเข้าป่าไปที่ต้นแม่น้ำเพชร เส้นทางรถไปยังกิโลเมตรที่ สามสิบหก หลังจากที่สร้างทางเสร็จใหม่ๆ ก็สามารถที่จะใช้รถยนต์ธรรมดาที่เครื่องยนต์มีกำลังดีๆ สามารถขับขึ้นทางชันได้ก็สามารถใช้เดินทางไปได้ แต่ส่วนใหญ่เขาก็มักจะใช้รถกระบะกันเพราะว่ามีความเหมาะสมมากกว่า ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าแก่งกระจานสร้างความหลงไหลให้คุณปูผจญไพรซึ่งได้เดินทางมาท่องเที่ยวชมธรรมชาติ ถ่ายภาพ เดินเท้าเข้าป่า และตั้งแคมป์พักแรมกันณป่าแก่งกระจานแห่งนี้อย่างบ่อยครั้งมาก จนเปรียบเสมือนเป็นผู้ชำนาญป่าแห่งนี้อีกท่านหนึ่ง ต้นแม่น้ำเพชรแห่งป่าแก่งกระจาน การเดินเท้าแบกสัมภาระเข้าไปตั้งแคมป์กันที่บริเวณต้นแม่น้ำเพชรก็จะต้องเริ่มต้นจากกิโลเมตรที่ สามสิบหก โดยใช้เวลาเดินเท้าประมาณ สี่ ชั่วโมง ก่อนจะถึงจุดตั้งแคมป์ที่ต้นแม่น้ำเพชรในราวครึ่งชั่วโมง เราก็จะผ่านน้ำตกทอทิพย์ที่มีความร่มเย็นสบายสามารถที่จะแวะพักเหนื่อยกันได้ก่อนที่จะเดินทางต่อไปที่จุดตั้งแคมป์บริเวณต้นแม่น้ำเพชร ในบริเวณจุดตั้งแคมป์ที่ต้นแม่น้ำเพชรจะมีลักษณะเป็นที่ราบโล่งใกล้ลำน้ำแต่ล้อมรอบด้วยป่าดงดิบ จุดที่ทำการพักแรมกันจะเป็นพื้นทรายปนกับหินกลมเกลี้ยงเล็กๆแบนๆที่พอจะกางเต็นท์นอนได้ แต่เวลาที่มาพักแรมกันในจุดนี้คุณปูผจญไพรก็มักจะไม่ค่อยนำเต็นท์มาด้วย เนื่องจากเหตุผลในเรื่องของการเพิ่มน้ำหนักสัมภาระ ในจุดนี้จึงมักจะนำมาเพียงแค่ถุงนอนกับผ้าใบกันฝน ที่นี่จะมีสัตว์ป่าชุกชุมมีค่างจำนวนมากรวมทั้งสัตว์ใหญ่อย่างเสือดำและเสือลายที่มาคอยวนเวียนอยู่รอบๆแคมป์ของเราในทุกครั้งที่ไปพักแรมกันที่นี่ การพักแรมที่ต้นแม่น้ำเพชรเราต้องคอยแบ่งเวรยามกันและทำระวังภัยดักไว้เพื่อส่งเสียงแจ้งเตือนเวลาที่มีสัตว์ป่าเดินเข้ามาในแคมป์ของเรา สำหรับวิธีการทำระวังภัยไว้เมื่อมีโอกาสแล้วเราจะทำคลิปเพิ่มเติมมาไว้ให้ได้รับชมกันค่ะ รอยจระเข้ตีนเป็ดแห่งต้นแม่น้ำเพชรบุรี ภาพนี้คือรอยของจระเข้ตีนเป็ดแห่งต้นแม่น้ำเพชรบุรี คุณปูผจญไพรบันทึกภาพนี้ไว้ใกล้กับจุดตั้งแคมป์ที่ต้นแม่น้ำเพชรแห่งนี้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า น้าเงิน อดีตพรานป่าแห่งแก่งกระจาน น้าเงินหรือพรานเงินผู้ล่วงลับ เป็นผู้ที่ชำนาญป่าแก่งกระจานมาตั้งแต่ก่อนที่นี่จะเป็นอุทยาน คุณปูผจญไพรรู้จักกับน้าเงินเริ่มแรกในฐานะของผู้นำทางเข้าป่าแก่งกระจาน จากนั้นบ่อยครั้งที่มาเที่ยวป่าแก่งกระจานก็มักจะแวะมารับน้าเงินไปด้วยกัน คุณปูผจญไพรจึงได้วิชาป่าและเรื่องเล่าต่างๆจากน้าเงินมาอีกมากมาย ถ้ำที่ไม่รู้จักชื่อซึ่งอยู่ระหว่างทาง ถ้ำแห่งนี้อยู่ในระหว่างเส้นทางที่จะขึ้นไปสู่จุดชมวิวเขาพะเนินทุ่ง ต้องจอดรถไว้ริมทางและเดินเท้าเข้าไปไม่ไกลมากนัก ปัจจุบันก็ไม่เคยเห็นรูปภาพและการกล่าวถึงถ้ำแห่งนี้ หากท่านที่มีข้อมูลเกี่ยวกับถ้ำนี้ก็ขอรบกวนแนะนำมาเป็นวิทยาทานกันด้วยนะคะ การนำทางถ่ายทำสารคดีให้กับรายการท้าพิสูจน์ทีมงานกันตนา ภาพนี้ในราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คุณปูผจญไพรเป็นผู้นำทางกองถ่ายทำสารคดีของรายการท้าพิสูจน์มาถ่ายทำสารคดีกันที่ป่าแก่งกระจานในหลายจุด ซึ่งในภาพนี้ก็จะเป็นบริเวณที่อยู่ใกล้กับบ้านกลางแคมป์ในปัจจุบัน เขาพะเนินทุ่ง ในช่วงที่คุณปูผจญไพรไปเที่ยวป่าแก่งกระจานบ่อยๆ ก็เคยมีความตั้งใจที่จะเดินเท้าเข้าไปที่เขาพะเนินทุ่งหลายครั้งแต่ก็ไม่เคยได้รับการอนุญาต แม้ว่าจะมีพรานนำทางของเราเองคือน้าเงินที่จะเดินทางไปด้วยก็ตาม เหตุผลที่ต้องให้น้าเงินไปด้วยก็เพราะว่าน้าเงินจะเป็นผู้ที่รู้จุดของน้ำซับและการหาตาน้ำ เพราะว่าการเดินป่าไปที่เขาพะเนินทุ่งนั้นยากลำบากมาก ไม่มีแหล่งน้ำ ร่างกายก็ต้องพร้อมด้วย การที่จะขึ้นเขาพะเนินทุ่งต้องทำการฟิตซ้อมร่างกายล่วงหน้าก่อนการเดินทางทุกๆวันเป็นเวลาหลายสัปดาห์ เขาพะเนินทุ่งที่คนเรียกติดปากกันในปัจจุบันนี้ ความจริงแล้วก็คือจุดชมวิวเขาพะเนินทุ่ง เขาพะเนินทุ่งที่แท้จริงจะมีระยะห่างทางอากาศจากจุดชมวิวเขาพะเนินทุ่งประมาณ สาม กิโลเมตร ถ้าเป็นการเดินเท้าขึ้นลงเขาไปในทางป่าก็จะมีระยะทางที่ไกลกว่าระยะของทางอากาศอีกหลายเท่า น้ำตกป่าละอู น้ำตกป่าละอูคือส่วนหนึ่งของผืนป่าแก่งกระจาน แล้วก็เป็นอีกแห่งหนึ่งซึ่งคุณปูผจญไพรได้เดินทางมาเที่ยวป่าที่นี่อย่างบ่อยครั้ง เมื่อก่อนนั้นสามารถที่จะเดินป่าขึ้นเขาไปพักแรมกันบนน้ำตกป่าละอูได้ โดยส่วนใหญ่ก็มักจะขึ้นไปพักแรมกันตั้งแต่น้ำตกชั้นที่ สิบสอง ขึ้นไป เพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มักจะเดินเท้าขึ้นมาเที่ยวไม่ถึงในจุดที่มาพักแรมกันอยู่ โป่งลึกบางกลอย คุณปูผจญไพรเคยเดินทางเข้าไปที่โป่งลึกบางกลอยครั้งแรกเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบห้า โดยนำทีมการถ่ายทำสารคดีของรายการท้าพิสูจน์แห่งกันตนาล่องเรือทวนสายน้ำไปถ่ายทำสารคดีที่เกี่ยวกับล่องแก่งต้นแม่น้ำเพชรบุรี และหลังจากนั้นประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็นำสิ่งของเข้าไปมอบให้เด็กๆที่โรงเรียนตชด.บ้านโป่งลึก เราจะทำการจัดทำคลิปการเดินทางเข้าไปที่โป่งลึกบางกลอยที่ผ่านมาล่าสุดแยกออกมาไว้ต่างหากอีกคลิปหนึ่ง ซึ่งจะจัดรวมเอาไว้ในเพลย์ลิสต์เดียวกันนี้หรือสามารถที่จะกดเข้าชมได้จากลิงก์ด้านบนสุดทางด้านขวามือ ผาน้ำหยด ผาน้ำหยดในความหมายของคุณปูผจญไพรไม่ใช่ผาน้ำหยดใหม่ที่เห็นกันในภาพนี้ แต่จะเป็นผาน้ำหยดที่จะอยู่ระหว่างต้นแม่น้ำเพชรกับบ้านโป่งลึก ถ้าเดินป่าจากกิโลเมตรที่ สามสิบหก เข้าไปก็จะใช้เวลาประมาณสองวัน คุณปูผจญไพรเคยล่องเรือทวนกระแสน้ำจากบ้านโป่งลึกเพื่อขึ้นไปถ่ายทำสารคดีที่ผาน้ำหยดกับทีมงานท้าพิสูจน์โดยใช้เวลาล่องเรือทวนน้ำขึ้นไปประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง แต่ก็สามารถมาถึงได้เพียงแค่จุดที่สายน้ำมาบรรจบกัน โดยมาจากต้นแม่น้ำเพชรสายหนึ่งและมาจากบางกลอยอีกสายหนึ่งอย่างที่เห็นกันในภาพนี้ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน สำหรับการท่องเที่ยวพักแรมที่ป่าแก่งกระจานในจุดที่สำคัญต่างๆอย่างเช่นพะเนินทุ่งแคมป์ บ้านกลางแคมป์ หรือจะเข้าไปที่โป่งลึกบางกลอยก็จะต้องมาติดต่อที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวกันซะก่อน และในบริเวณนี้ก็จะมีบ้านพักและจุดกางเต็นท์ริมอ่างเก็บน้ำจำนวนมาก ให้สามารถที่จะมาพักแรมได้เช่นกัน สำหรับท่านที่ต้องการจะล่องเรือชมทิวทัศน์ในทะเลสาบที่นี่ก็จะมีเรือนำเที่ยวมาไว้คอยให้บริการ ที่แก่งกระจานแห่งนี้สำหรับคุณปูผจญไพรนั้นยังคงมีเรื่องราวและเรื่องเล่าต่างๆอีกมากมาย ทั้งเรื่องแปลกประหลาดมหัศจรรย์ทั้งเรื่องลึกลับ เรื่องลี้ลับที่ไม่มีภาพประกอบอย่างเช่นเรื่องกระรอกดงตัวเท่าหมา เรื่องเสือมาที่แคมป์ต้นแม่น้ำเพชร เรื่องที่เคยเห็นจระเข้ว่ายน้ำเรียงกันสามตัว เรื่องเล่าตะภาพน้ำตัวเท่ารถโฟล์ของน้าเงิน ไว้มีโอกาสแล้วก็จะทำเป็นคลิปเรื่องเล่ามาไว้ให้รับชมรับฟังกันนะคะ สำหรับเรื่องราวการเดินทางไปยังโป่งลึกบางกลอย เราจะทำคลิปแยกต่างหากเพิ่มเติมไว้ให้ ตามที่ได้แจ้งไว้ให้ทราบแล้วในเบื้องต้น ท่านสามารถที่จะรับชมได้จากในเพลย์ลิสต์เดียวกันกับคลิปนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ